สวัสดีทุกคน กลับมาอีกแล้วในช่อง Jamejira Channel มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังพากันออกมาลิ้นมาเที่ยวลิ้นเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ แล้วกำลังสิไปภาค ไปอั่นน้ำตกตาด อยู่บ่ไกลจากบ้านขี่รถประมาณ สิบห้า นาที แต่เดี๋ยวนี้กำลังมาแวะซื้อของกินอยู่ ซื้อชิปมันมันง่ายดี มันสะดวกดีอ๋ออันนี้ลูกชายค่อย อันนี้พ่อของลูกอันนี้ <laughs> ซื้อชิปกินห้านใกล้ๆอ่าบ้านนี่แหละ ดีฮัลโหล Hi
แล้วลูกหนาวได้ครับ
โดยโดยโดยลมเว้ย
เอาลูกเลือกเลย
โดยโดยโดย
ก็ไปหอดแห่งเย็นนะนะเอาลูกราชคาถาชิ
อือฮึเดอันนี้แม่นฮ้านคนไทย อันนี้ก็ได้ฮ้านใกล้ๆนี่ฮักอันนี้มันหยังอิงโกฟาร์มบ่
เอ่อ บ่แม่น ลืมบ่
ซื้อชิปแล้วแล้วเนาะนี่กำลังขี่รถออกไป ไปภาค
อืม
อายอายฮู้บ่ว่า
หืม
คนลาวคนไทยนะบ่ได้เอิ้นชิปเด้
ก็อย่างน้ำมัน
บ่แม่น
ทอดมัน
เออทอดมันนั่นแหละก็จะเอิ้นอันเฟรนช์ฟราย
อืม ภาษาอเมริกันนะ
อเมริกันเหรอ
แต่อันนี้มันเป็น French อันนี้ Australia We call it chips.
อืม เพราะว่าก็เจ้าเอิ้นเฟรนช์ฟรายอยู่เมืองลาวเมืองไทยที่ซั่นบ่ได้เอิ้นชิปแล้ว
อันนี้มัน French fry เพราะมันน้อยๆเด่น
อ่า
มันใหญ่เห็นบ่
เลยพอละ
เอ๊ะถือบ่
อ่าจะเลี้ยวซ้าย โอเคฮอดแล้วทุกคน
ใกล้หมดแล้ว
ใกล้จะฮอดแล้ว อีกร้อยเมตรก็ฮอดแล้ว ขี่
หัว
เอาขึ้นภูนี่ก็ฮอดแล้วบ่แม่นติล่ะ
เนี่ย
ฮะ ก็ประมาณร้อยเมตรหลายเอ้ยร้อยเมตรสองร้อยเมตร
น้ำตกตาดยังไกล
แล้ว here we are. อ้าวโย The Stockade
Stockade.
Stockade Botanic Park.
Stockade.
Botanical Park. Here we are.
มีห้องน้ำ
อันนี้ห้องน้ำนั่นเนี่ย หักเนี่ยมันเขียนว่าอัน warning
Snakes.
snake ระวังงูนะจ๊ะ เขาบอก โอเคฮอดแล้วกำลังลงจากรถ เอาล้อลูกลงไหม
อุ้มเอา
เออไปสิอุ้ม คาน <laughs> ไปไกลๆ กำลังย่างไป ใบไม้หล่นบนละเนาะมันยามหนาวนะ เออ <laughs> ท่านี่ได้
ไปนี่ไง เขาจะไปขี่ไปสองชั่วโมงซ้ำเดียวน้อยกว่านี้ซ้ำ
บ่ อันนี้วิว เออ งามงามงาม มาฮอดละ โอ้ยพ่อเศรษฐาพามาเบิ่งน้ำตกตาด บ้านข่อยแห่งหลายฮักเอ้ย บ้านน้องแห่งหลาย เบิ่งลูกก็ได้
น้องนั่งกินชุดนั้น
อันโทมาโทษซอสอยู่ในกระเป๋าโอ้ฮักเย็นเว้ย เอามันไปตากแดดพุ่นเอาลูกไปตากแดด ทางขึ้นทางขึ้นภูมันก็สิมีแบบขั้นใดขึ้น
เย็นพอกินนะทางนี้ตับ
กำลัง บ่
เออก็
ได้ซะ
ถ้ากันยามไปใช่ไหม
เอาน้องบ่ได้ให้ไอ้แม่ยังมาน้ำน้องนะน้องบ่ให้อ้ายเอามันมาตากแดด อยู่ใส่มีแดดแล้วมันไปตากเพราะว่ามันเย็นเข้าใจบ่ ฤดูกาลใบไม้ร่น ร่นเบิดเลย คืออยู่ในหนังเลยนะ บรรยากาศดี ลมน้อยหนึ่ง น้ำตกตาด สาย คล้ายๆคล้ายๆน้ำห้วย คล้ายๆน้ำห้วยแล้วมันตกลงมาแต่ภูเขาเฮ็ดเอา มันบ่แม่นธรรมชาติ <laughs> จะเห็นบ่ ไกลๆนี่ อ้ออ้ายอ้าย อยู่นี่มีอันมีมีตั้ง อยู่นี่มีตั้งตั้งยาวๆนะมีเบนซ์ เออเออเออโอเค พ่อจะถาเอิ้นไปกินชิปนำ <laughs> มีดอกไม้น้อยหนึ่ง ก็งามอยู่ได้แหละ กินชิปก่อน อ๋อ ต้นไม้บักใหญ่ๆนึงบ่มีฮอดใบ ตายเบิดละใบ ฮัลโหล เพชรา How are you? เอาชิปอืมเอา tomato sauce ก่อน มันมีตั้งนะอยู่พุ่นนะ
บ่นั่ง
โอเค มีคนมาคือกันก็เฮาอะสมพอสมพอฝรั่งมันจังมักเมืองลาวเมืองไทยเนาะฮักเนาะเพราะว่าธรรมชาติน้องคิดว่ามันสิเป็นน้ำตกคืออัน <laughs> ไอเห็นบ่อยู่บ้านน้องอะนะอยู่ในหินอะนะ
อืม
อันน้องพาไปเบิ่งอยู่หอคอยอะนะ
อืม
อยู่วิวพอยต์อะนะ
อืม
อยู่อันภูไฮอยู่ mountain นะแล้วอันมันจะมีน้ำผ่านทางอะบ่
อืม
อ่าน้องคิดว่าสิเป็นอันน้ำตกแบบนั้นบ่คิดว่ามันสิมีอยู่ในภาคแบบนี้
อันนี้ man-made เขาสร้าง
น้องรู้ว่าเขาสร้างเองนะ
แต่ที่พวกเขาสร้างแบบว่า มันมีหินน้อยนึงบ่แล้วเขาตกแต่งไปน้อยหนึ่งโอเค
อืม
พอหลายคนสิมักไปนั่นล็อกที่ไก่เลย
อ๋อ
เกิดอุบัติเหตุ
อืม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 อยู่บ้านน้องนะกายทางนะขี่รถไปบุอึดเดี๋ยวนี้นะงามกว่านี้อีกง่ายกว่านี้อีก <laughs> ตลก
อืม อ๋อ
กันในเมืองเนาะมึงลูกกลืนน้ำลายนะมาให้อีตนลูกเด้
อืม
เนาะกันในเมืองเนาะสมใจแล้วไม่ได้เห็นน้ำตกมันออสเตรเลีย
มันพัวสลาดอย่างนี้เหรอเอ้ยระวังไปฮะไปไปลูก
เอาเอาแพ้ตุ้มมันนะฮัน
เขาเดี๋ยวอ้อมไหม
เป็นอย่างจังอ้อมบัดนี้
คนโดดไปร้อยย่ำย่ำห้อนี่มาเฮ้ยมาเลย
บ่ได้เฮ็ดหยังวันเสาร์วันอาทิตย์พากันมักมามามาย่างลิ้น ไปซอปบ่ไปไปภาคบ่ภาคไกลภาคไกล
ยามดอกกุหลาบดอกกุหลาบหลายหลายครับ
ยามดอกกุหลาบเจ้าคือบ่พาค่อยมาฮะ
เออวันนี้ดอกกุหลาบก็จักหน่อย
ยามดอกกุหลาบยามฮ้อนเนาะอ้ายเนาะ
เออ
ช่วงเดือนสิบสองเดือนหนึ่งล่ะ
เออออกให้
เออมาถ่ายรูปเนาะบางคนก็จะมาถ่ายพรีเวดดิ้ง
งามเลย งามเลยอยู่ทาง
โดย
แดงด้วยโอ้ย คนก็เอาดอกนั้นมาปลูกเอาดอกแพงเนี่ย
อันนะ
ตัดหรือว่าตายดอกนี่
เป็นหยัง
ดอกนี้มันบ่ตายง่ายดอกนี้นะ
อันนี้เนี่ยอันเป็นคือใบกล้วยนี่
เออ เออ
อ๋อ
เห็นป่ะ หน้าตาเรายังไม่สีอยู่
อือฮึ ไอ้ ช่วงอันยามฮ้อนนี่คนคือสิมักมาลิ้นแบบว่ามาปิกนิกมา อันนั้นกันเนาะ
ก็บ่มาหลายดอก
เป็นหยัง
เขาบ่ฮู้
เป็นพี่จังจะบ่ฮู้
เขาบ่ฮู้ว่าภาพอยู่นี่ว่า
เนาะมันมัน
<laughs> มัน out of the way
เออมัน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 แบบว่ามันสิเป็นได้ปะ อันนี้มัน มันเป็นรูปลงอะนะว่าง่ายๆทางเทิงนะมันเป็นทางแล้วบ่คิดว่ามันสิมีทางลุ่มนี่นะ
เวลาพายางอยู่จังพุ่น
อืม
ไปนั่งอยู่
แต่ทางเทิงแล้วมันเป็นคือทางธรรมดานะบ่คิดว่าทางลุ่มนี่มันสิมีแบบ มันมันทึบๆดี
อันนี้ว่าภาพใต้บ้านเขาเขาเขาแต่งมาเป็นดนเด้หัว มันสวยงาม มันเขาตัดหญ้า อืม คือจักว่าสิตายสิงามเนาะ
เออเขาตัดหญ้าตัดอย่างดีเนาะ ตาเขาคือบ่มากวนในใบไม้หล่นนี่เนาะ สกปรกมากเลยพวกนี้
ดูบ่ มันไม่คิดเลยนะ อ่า
อันนี้เขาก็จะบอกประวัติความเป็นมานั่นนี่เนาะฮะ
บ่นี่พวกอะไรพวกแอปซิโนนะ
เห็นยังเลย
นะ
เขาเขียนชื่อหนึ่งสองสามสี่ห้า
อันนี้ population city พวกอะไร infill คนที่มาอยู่นี่ก่อนนี่บ่มี กาเซียเช่นนั่นบ่มีคนจีนพร้อมนี่
อืม
มาก่อนอัฟกานิสถานดิใช่มั้ย
อืม
คนลาวอดไหน
ฮะอยู่ใช่ลาโอด
Somewhere
ลาวอะ
เออชื่ออะไรเนี่ย
<laughs> หมายถึงคนที่มาอยู่นี่แมันบ่
ไปไปไป ชื่ออะไรนั่นแหละ
อืมลาโอดว่าซั่น เอามาให้ยังรอเนี่ยเอามาให้ยังเอามาน่ะไปอุ้มเดียวหัน
ลูกมันบ่อยากมันบ่นะ
วันเสาร์วันอาทิตย์มักมักมาลิ้นนำกันสองสามคนมาใช้เวลานำกัน และอันนี้นะใบไม้มันหล่นเบิดละยามยามหนาวเด้ เหลือแต่เหลือแต่กิ่งแต่ง่า <laughs> ก็สิมี บ่อนจอดรถอันนี้ ก็ก็เจ้าก็มาลิ้นคือกันสองสามคน มันหนาวแล้วเขาบ่มาหลายก็บ่หนาวปานใดมันก็เย็นๆนะแต่ว่าอากาศดีฝนบ่ตก เบิ่งสองคนพวกเพิ่นลักถ่ายรูปบ่ได้เอิ้นเฮาเลย
บ่บ่บ่เอิ้นดอก
โอเค
ให้สวยไม่ใจนะ
โดย โอเคลากันไปก่อนเด้อมื้อนี้เท่านี้แหละ บ่มีหยังเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย